สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาชมบรรยากาศในช่วงเช้าๆของวันหยุดของวันนะคะ ก็วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะทุกคนก็ออกมา ดูสวนข้างนอกนะคะ ก็มาดูบรรยากาศช่วงประมาณสักประมาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 6:30นะทุกคน วันก็ออกมา จะมาปลูกหญ้าอีกนะคะ วันนี้แต่ว่าก่อนจะปลูกหญ้าเราก็มาตัดนะคะ มาตัดหญ้าที่ปลูกไว้นะคะ ในช่วงน่าจะเป็นเดือนหนึ่งแล้วนะทุกคนหญ้าตรงนี้นะคะซีกที่แฟนมันกำลังตัดหญ้าอยู่ตอนนี้นะคะ ได้ตัดแล้วนะคะทุกคนก็ กำลังตัดหญ้าในช่วงที่เป็นเบบีอ่อนๆนะคะ ก็ขึ้นเขียวๆแล้วนะทุกคนตรงนี้ก็รู้สึกว่า ชุ่มชื้นนะทุกคนก่อนจะเข้าหน้าหนาวเนาะก็เหลือ อีกเดือนนี้เดือนเดียวนะทุกคนเพราะว่าทางนี้หน้าหนาวมาเร็วมากนะคะ ตอนนี้แฟนมานะคะก็กำลังแบบตัดหญ้าอยู่นะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ วันก็จะถ่ายเก็บไว้ดูในช่วง ต่อไปนะคะ ในช่วงที่เราแบบ อาศัยอยู่บ้านหลังนี้เนาะก็คือบ้านหลังนี้วันก็ เพิ่งซื้อนะคะทุกคนแล้วก็หลังบ้านนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เป็นโล่งๆแล้วก็ เขาไม่ได้ปลูกหญ้าหรืออะไรนะคะ ก็เหมือนกับเรามาดีไซน์เองหมดเลยนะคะ ทั้งสวนผักแล้วก็ ทุกอย่างเลยนะคะ แฟนมันเป็นคนดีไซน์เองนะคะ ทั้ง ผักตรงที่วันปลูกนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็เริ่มทำกัน ด้วย มือของเราเองนะทุกคนก็เหมือนกับว่าไม่ได้จ้างใครอะเนาะ มะเขือเทศวันก็กำลังแดงนะทุกคน คือทุกอย่างตรงนี้นะคะทำมือนะทุกคนวันขุดดินกับแฟนนะคะ มือนี่แบบ <laughs> จะบอกว่าเหมือนมือผู้ชายไปแล้วนะทุกคน ก็ทุกอย่างตรงนี้นะคะ ออกแบบแล้วก็ขุดกันเองนะทุกคน ขุดด้วยมือไม่ได้มีเครื่องทุ่นแรง มีเครื่องทุ่นแรงอันนึงก็คือ รถไถเล็กๆนะคะ แล้วก็ มันจะมีหินเยอะมากนะคะ ทุกคนในหลังบ้านวันอ่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นมะเขือวันนะคะ <laughs> ถ่ายให้ดูใน ตอนเช้าๆนะ ก็คือหลังบ้านวันนะทุกคนไม่มีอะไรเลยอย่างที่บอกนะคะแล้ววันจำได้ถ้าทุกคนตามคลิปวันนะคะ ปี2ปีที่แล้วอะเนาะ ก็ขุดดินนะทุกคนด้วยรถไถเล็กๆอะนะคะ พังไปคันหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ซื้อมาใหม่อีกคันหนึ่ง ถึงจะ เสร็จนะคะ แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นมาด้วยนะคะ ที่เขาแบบว่าเจาะดินนะคะ เพราะว่าวันขุดด้วยมือไม่ไหว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ หินมันเยอะ คือหินที่อยู่รอบๆสวนที่วันเอาไปใส่ข้างๆนะคะ ก็คือมาจากดินที่เราขุดเนี้ยนะคะ หินไอ้ตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็บล็อกตรงนี้น่ะ แฟนมันเป็นคนดีไซน์แล้วก็ทำเองกับมือนะคะ เขาก็เหมือนกับว่า เห็นว่าเราชอบปลูกผักนะคะ แกก็เลยทำบล็อกไว้ให้ ทั้งหมดปีนี้นะคะ ที่วันมีในสวนเนี่ย บล็อกที่ ปลูกผักเนี่ยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 6 อันนะคะ ทุกคนที่แฟนวันทำให้เนี่ย ปีที่แล้วก็ทำ2อันนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ แล้วก็อีกข้างๆอีกอันนึง แล้วก็ปีนี้แกทำให้ อันใหญ่2อันนะคะ แล้วก็ อันเล็กเนี่ย2อัน ก็คือทั้งหมดตอนนี้ก็มีทั้งหมด4อันนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ แฟนมันก็ออกแบบเองหมดเลยนะคะ ที่เป็น อิฐบล็อกเข้าไปนะคะ แกก็ทำด้วยมือเองนะทุกคน แม้กระทั่ง ตรงที่ถั่วนะคะ ค้างถั่วนะ ขึ้นไปแกก็ทำเองหมดนะคะ วันก็มีหน้าที่ปลูกนะคะ เพราะว่าสองคนชอบกินผักนะ ก็ซื้อผักมันแพงนะทุกคน แล้วก็ ปลูกผักช่วงหน้าร้อนนะ สตรอเบอรี่นะทุกคนเนี่ย สตรอเบอรี่เนี่ยวันได้เก็บกินเกือบทุกวันเลยนะคะ มันแดงแล้วมันแดงสดหวานมากเลยนะคะทุกคน อร่อยด้วย ปลูกเองนะ ลูกแบบใหญ่มากเลยพันธุ์นี้นะ ว่าไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ สตรอเบอรี่มันก็มีหลายพันธุ์นะเนาะ แต่ว่าพันธุ์นี้รู้สึกว่าได้เก็บกินเรื่อยๆนะ อร่อยอะทุกคน ถั่ววันนะคะ ก็ขึ้นงามนะคะ เนี่ยค่ะ หญ้าตรงนี้เราปลูก ช่วงวิดีโอคลิปก่อนนะ มันก็ลงไปนะคะ ตอนนี้มันก็ขึ้นมาเนี่ย อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะทุกคน นี่ได้เดือนหนึ่งพอดีเลยนะ ก็เขียวอ่ะทุกคนสวยอ่ะ ได้ตัดแล้ว <laughs> ก็ได้ตัดหญ้าต้นอ่อนๆแล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็ อากาศวันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ แต่ว่าเนาะ ก็เมื่อคืน ฝนตกนะทุกคน ก็ได้ตัดแล้วทุกคน ชอบเวลาตัดหญ้านะทุกคน
So beautiful.
กินหญ้ากินดินอะไรเงี้ยชอบมากนะคะ คือวันกับแฟนนะคะ เวลาวันหยุดนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะทุกคนก็จะ อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ทำงานรอบบ้านนะคะ ไม่ว่าจะในบ้านนะคะ หลังบ้าน หน้าบ้านนะคะ คือทำหมดเลยนะ วันกับแฟนทำเองหมดเลยนะคะ ทำอะไรได้ก็ทำ ดูสิทัวร์วันทุกคน ช่วงเช้าๆเนาะ อากาศมันค่อนข้างดี ถ่ายแล้วมันก็เหมือนกับ มันมีความสุขอะทุกคน ได้อยู่กับสวนที่เราทำนะคะ อู้แต่ว่าทำสนามหญ้าหลังบ้านนะทุกคน โอ้เหนื่อยมากๆนะทุกคน ปีนี้เข้าปีที่3แล้วทุกคนเลย ปีนี้เสร็จพอดีนะทุกคน ก็คือปลูกหญ้าได้แบบเสร็จทั้งหมดเลยนะคะ ก็ทำที่ปลูกผักอีกด้านหนึ่งเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็สองข้างนะคะ เราขุดดินกันปีนี้ขุดดินกันสุดยอดเลยนะคะ ก็ วันหยุดเราก็ไม่ค่อยได้หยุดใช่ไหมพอได้วันหยุดหนึ่งวันนะเราก็ตื่นแต่เช้านั้นทุกคนเพื่อไม่ให้แบบโดนแดดร้อนมากอะเนาะเพราะช่วงบ่ายๆนี่คือร้อนมากเลยมีช่วงอยู่ปีหนึ่งนะที่วัน ขุดดินนะคะโอ้แดดแรงมากแล้วแบบไม่สบายเลยนะคะ ปีนี้ก็เลยเอาใหม่ก็อันนี้นะคะตื่นเช้ามานะคะหลังจากนั้นเราก็เตรียมมาเก็บพื้นที่ตรงนี้นะคะที่เรายังไม่ได้ปลูกหญ้านะคะ ก็จะปลูกหญ้านะคะแฟนวันกับวันก็แต่เช้าๆแล้วนะคะทำเสร็จแล้วอันนี้คือเสร็จหมดแล้วนะคะแฟนก็เกลี่ยดินให้มันเสมอกันนะคะเพื่อที่จะปลูกหญ้าในบริเวณนี้นะคะแล้วก็ บริเวณด้านโน้นนะคะที่ยังไม่เขียวนะคะ ข้างๆที่แปลงผักวันนะคะอันนั้นปลูกไปได้ประมาณ3วันนะคะอันนี้เราก็เพิ่งจะลงนะคะเพิ่งจะลง ไป3วันที่แล้วเนาะ ด้านโน้นนะคะแต่ด้านนี้เราเพิ่งจะทำนะคะ ก็ตรงนี้ มาก็แบบรู้สึกว่า ดินมันไม่เสมอกันนะคะวันก็เลยไปเอาดินข้างบ้านที่วันขุดจากสนาม หลังบ้านก่อนอันนี้นะไปไว้ตรงข้างบ้านตรงโน้นนะคะที่วันเคยถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ก็เอาขุดมาแล้วก็มาเกลี่ยใส่ตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่บล็อกตรงนี้นะคะแฟนวัน ทำให้เนาะ ก็อีกบล็อกข้างนึงดินตรงโน้นนะคะทุกคน เอามาใส่ ตรงนี้แฟนมันก็เกลี่ยนะคะตอนนี้ก็ ลงเม็ดแล้วนะคะอันนี้เม็ด <laughs> ต้นหญ้านะคะทุกคน คือร้อนก็ต้องทำนะทุกคนเพราะว่าอยากจะให้มันเสร็จปีนี้นะคะปีหน้าเราก็จะไม่ต้องมาเหนื่อยกับการขุดดินหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็ทำให้มันเสร็จปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยหน้าร้อนเราจะได้แบบพักผ่อนเนาะ แล้วก็ มีเรื่องทำหลายอย่างด้วยทุกคน ปีหน้านี้นะคะก็พยายามจะให้เสร็จภายในปีนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนก็อากาศร้อนนะคะ แต่แบบโอ้ แบบดีอยู่ตอนเช้าๆนะคะไม่ถึงกับแบบ ร้อนมากแต่ว่าถ้า เข้าบ่ายแล้วนี่สุดยอดเลยนะคะ <coughs> ทำเองทุกคนนี้เลย ต้นไม้ทุกอย่างเราก็ดีไซน์เองหมดเลยนะคะ ข้าวโพดวันจะเสร็จทุกคน <laughs> ได้ต้มข้าวโพดกินแล้วนะ ก็กาแฟนี้ไม่ได้ไปไหนนะทุกคนว่าเราสองคนเนี่ย ทำงานนะคะอยู่ในช่วงแบบวัยทำงานนะคะแฟนวันกับวันอายุห่างกันแค่ปีเดียวนะคะทุกคน ก็เป็นช่วงที่ว่าแบบ ทำงานนะอย่างที่บอกนะคะ คงอีกนานนะจะเกษียณนะทุกคนต้องทำงานจ่ายค่าบ้านก่อนทุกคน <laughs> เนาะซื้อบ้าน ดีกว่านะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราจ่ายไปมันก็เป็นแบบบ้านเรานะคะถ้าเกิดเราไปเช่าเนี่ยคือจ่าย หลายพันเหรียญก็ยังแบบว่า เป็นของเขาอันนี้นะถ้าเราไม่อยู่ตรงนี้เราก็ขายได้ ตังก็ ยังเป็นของเราอยู่อะไรประมาณนี้นะทุกคนวันคิดว่านะ คนที่มี แพลนจะซื้อบ้านนะทุกคน ก็ขอให้โชคดีนะคะขอให้ได้บ้านหลังที่ถูกใจนะคะบ้านหลังนี้นะคะวัน มองบ้านมา เป็น10ปีเลยนะทุกคนแล้ววันก็ไม่ได้แบบจะซื้อเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะอยู่อเมริกาหรืออยู่ไทยนะคะตอนนั้นเนาะแล้วมาเกิดโควิดอะไรด้วยนะคะแล้วมันทำให้เราตัดสินใจหลายอย่างนะคะที่จะ ซื้อบ้านหรือเปล่าหรือจะแบบ เช่าจ่ายอะไรประมาณนี้นะแต่ว่า พอในที่สุดแล้วนะคะหลังจากที่วันกลับมาจากไทยนะคะปี 2019 เนาะ ก็มีความรู้สึกว่า พยายามคุยกับแฟนนะคือแฟนวันยังไงก็ได้คือเขาไม่ค่อยจะแบบว่าจะต้องซื้อบ้านอะไรเขาอยู่ได้หมดนะคะแต่ว่า วันคิดว่าเราซื้อบ้านดีกว่าอายุเริ่มเยอะแล้วอะไรประมาณนี้นะคะจะมีเป็นทรัพย์สินของตัวเองแต่ว่าความรับผิดชอบนี่มันจะสูงขึ้นนะคะ มากกว่าที่เราไปเช่าเขาเนาะ ก็เนี่ยทุกคนพอซื้อบ้านอะไรเสร็จนะเราก็ มีความสุขที่ทำอะไรอยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่วันไม่มีที่แบบเที่ยวนะ แถวๆนี้นะคะวันจะทำงานแล้วก็กลับบ้านนะคะในชีวิตในอเมริกาของวันนะคะอันนี้นะคะวันก็ปลูก ผักอะไรช่วงหน้าร้อนนะตามภาษาวันนะคะทุกคนแล้วก็ทำคลิปอะไรที่เราสนใจเนาะช่วงนี้วันก็จะลงคลิป สวน หรืองานที่เราทำในบ้านนะคะเกี่ยวกับสนามหลังบ้านอะไรนี้นะคะก็จะอัปเดตตรงนี้ลงนิดนึงนะคะ แล้วเรื่อง ข่าวเรื่องอะไรเงี้ยวันก็จะพยายามลงหลังจากที่ หน้าร้อนใกล้จะหมดแล้วนะคะดูสิทุกคน สวยมากนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็มารอดูอีกทีนึงนะคะว่าหญ้าจะขึ้นมาประมาณไหนเนาะทุกคนในคลิปต่อๆไปนะคะก็หวังว่าจะไม่โดน พายุมาอีกนะคะเห็นเขาบอกเนาะโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่วันถ่ายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะประมาณวันพุธนะทุกคนวันพุธที่6กันยาเนาะเดี๋ยวยังไงมาดูกันนะคะว่าหญ้าจะขึ้นงามหรือเปล่านะทุกคนคลิปนี้วันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ